นะ สุกรีอัมสานะสุกรีอัมสา โอเควันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ละ22แล้วใช่ไหม22ตุลาคม2566 66ก็คือใกล้ชั่วโมงสุดท้ายแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเหลือวิชา วิญญาณนกไขรหัสชีวิตนามบัตรและ lucky number คิดว่าเย็นเนี่ยจบหมดนะจบหมดละ แต่ จะเอาอะไรก่อนในตอนเช้านี่ เอาไพ่ก่อนว่าวิญญาณนกก่อนว่าอะไร เอาไพ่ก่อนโอ้โหบางคนนี่รอลุ้นน่าดูเลยศิษย์ลูกพี่เขาแล้วนี่อะไรนะคุณมาเรียนไม่ได้นะ2 วันสุดท้ายเพราะอะไรป่ะ โควิดกินนะโอ้โหแล้วนั่งแถวหน้าอาตมาเลยนะโอ้โหอาตมาเซลเลยอาตมาก็ไม่รู้ว่าเป็นโควิดนะอาตมาก็จับจากกระดูกให้เลยคลอกคลอกคลอกแคกคลอกแคก พวกนี้ว่าอาจารย์ไข้ขึ้นเลยว่าร้อนมาไม่ได้ 4-5 คนนั่งแถวหน้าอาตมา อาตมาก็สอนนักเรียนอาตมาตายแล้วกูก็จะติดโควิดด้วยหรือเปล่าวะรอบนี้มีคนติดโควิดแล้วแสดงว่าภูมิต้านทานเราก็ดีเหมือนกันนะอยู่กับคนโควิดนั่งแถวหน้าสุดเลยไม่เป็น4 คนเป็นหมดนะแต่อาตมาอยู่ด้านหน้าสุดเนี่ยไม่เป็น เขานั่งกันหน้าโต๊ะข้างหน้าเนี่ยจำได้นะเลยก็ไม่ได้มาเรียน2 วัน วันนี้ก็เลยมาขอ อะไรนะ เรียนต่อนะเรียนต่อ รอบที่แล้ว ที่จริงเรื่องไพ่เนี่ยมันต้องอะไรนะชำนาญในที่เราเนี่ยไม่ว่าตัวเลข9 ตัว ระยะ4 ระยะอะไรพวกนี้มันต้องท่องจำให้ได้นะเสร็จแล้วบางทีก็มันต้องมาท่องจำอันนี้อะไรนะ2 ถึง 12อ่ะที่ความสัมพันธ์ แล้วก็บางทีเรื่องมุมมองในด้านการงาน มุมมองด้านสุขภาพมุมมองด้านความรักมุมมองด้านไหนอีกอ่ะ หลายๆด้านเนี่ยที่เราเรียนกันมาวันแรกเนี่ยต้องพยายามท่องให้จำพยายามท่องให้จำปุ๊บเนี่ยเวลาเรามาดูเพราะว่าในไพ่เนี่ยมันไม่มีมันจะตีความหมาย ตัวเลขแล้วมันจะมีเลขที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือเป็นเลขแล้วนะ เลข10 9แล้วก็10นะแล้วก็11 22แล้วก็13มันตัวนี่เดี๋ยวเราค่อยปฏิบัติกันตรงนั้นเนาะปฏิบัตินี่เดี๋ยวอันนี้มันจะมีเลขอะไรนะเดี๋ยวนะ มันจะมี
พระอาจารย์เดี๋ยวก่อนค่ะพอดีครูตุ้ย คุยว่าน่าจะเรียนวิญญาณนกก่อนเพราะว่าสุดท้ายมาเรามาเรียนไพ่เหมือนเดิมดีกว่าว่ามันจะต้องขยับโต๊ะเราจะได้ไม่ต้องมาจัด
อ๋อเดี๋ยว
โต๊ะอีกแล้วอะไรเงี้ย
ก็
มันจะได้เป็นเฮฮากันมันไปเลยมันจะได้แบบปิดท้ายด้วยความสนุกไปเลยทีเดียว
เอางั้นอ่ะ เหรอ วิญญาณนกก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ให้มันจบ
โอเคโอเค
ไม่
พอดีรอบนี้มีโอนมาจากต่างประเทศด้วยอาตมาก็ไม่ได้พูดวิญญาณนกตั้งนานแล้วนะเนี่ยให้โปรตุ้ยพูดหมดเลยครับเพราะเวลา สงสัยโปรตุ้ยก็อยากจะอันนี้หน่อยโอเควิญญาณนกก็วิญญาณนกก่อนนะ เดี๋ยว วิญญาณนกใช้เวลาสักเอาเร็วๆหน่อยนะสักชั่วโมงหนึ่งนะแบบว่าเร็วๆด่วนๆใครจะยกตัวอย่างยกมือขึ้น แถวหน้านี่บ่อยเหลือเกินนั่นนะแล้วอันนี้ยกบ่อยไหมเนี่ย บ่อยนะแล้วคุณไอซ์บ่อยไหม ฮะบ่อยอยู่ใช่ไหมอันนี้ก็บ่อยอยู่นะจำได้แถวหน้านี่ไป
ไวๆค่ะ
เอาไวๆไวๆก็บ่อยละไวๆก็ยกนี่เอาพี่เลี้ยงเราบ้างเอาพี่เลี้ยง มีไม่มีตัวเลขอะไรเลขอะไรรหัสชีวิตเราเลขอะไร268 3303ใช่ไหมโอเค จะมาจะเขียนนกยังไงเนี่ยเด้อ นี่เป็นนกอินทรีนะ ทำไมตัวสีมันไม่ค่อยชัดวะ สีไม่ค่อยชัดไม่เป็นไร เราจะเอาตัวเลขอะไรนะ รหัสชีวิตเรามาไว้ตรงกลางนี่ ตรงกลางนี่ ด้านไหนนี่ถ้าเรามองนี่อันนี้ด้านไหนดีอ่ะ ด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาดี ฮะ ด้านซ้ายเนาะ ด้านซ้ายเนาะเราเลือกด้านซ้ายด้านซ้ายเนี่ยให้ -1 ด้านขวาให้ +1 8 ลบ 1เหลือเท่าไหร่7ใช่ไหม7 7 ลบ 1เหลือเท่าไหร่ เหลือ6โอเค แล้วก็8 บวก 1ได้เท่าไหร่9 9 บวก 1ได้เท่าไหร่เป็น1ใช่ไหมเป็น1โอเค เป็น1โอเคนะแล้วก็อันนี้เข้าใจไหม ถ้าด้านซ้ายนี่ให้ลบ1 1 1อันนี้ให้บวก1 1 1แล้วก็หางนี่เท่าไหร่เอา11มาตั้งเอา11มาตั้ง11 ลบ 8เหลือเท่าไหร่3ที่เราเขียนเปลี่ยนละครชีวิตนี่อะไรนะ เป็นละครชีวิตนี่อะไรนะเอา7มาลบใช่ไหมแต่อันนี้11มาลบนะ11มาตั้ง11เป็นตั้งเป็นฐานทุกตัวเนี่ยก็11มาลบอันนี้ได้เลข3หางของนกนี่คือเลขอะไรนะ เลข3ปีกมันคือ7กับ6 9กับ1แล้วนกแต่ละตัวเนี่ยเป้าหมายมันบินไปไหนนะ บินไปที่ไหน ฮะบินบนฟ้า เป้าหมายคือ224 224เป้าหมาย ภาษาอังกฤษว่า the way the way หรือว่าอะไรนะมรรค มรรคนะหรือว่าทางเดินหรือว่าอะไรนะ เป้าหมายคือนิพพานนะนิพพาน มรรคมีองค์8หรือว่าอะไรจุดเป้าหมายเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อสู่นิพพาน224นี่นิพพานหรือว่าอะไรนะ มันจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาดู เอามาดูใครไม่เข้าใจเมื่อกี้เลข3ลบ1ได้เท่าไหร่ ฮะ2 2ลบ1เหลือ1เห็นไหม แล้วก็3บวก1เป็น4แล้วก็4บวก1 5เป็น5โอเคอันนี้เป็นความคิดอันนี้เป็นด้านการกระทำนะความคิดด้านการกระทำใครตกเลข8บ้างเดี๋ยวก็ดูไปไม่ว่าปีลบปีบวกก็ได้ก็ดูอันนี้ไป8มาจากไหนรหัสชีวิตไง รหัสชีวิตของนี่เขา268 268แล้วอันนี้303รหัสชีวิตเขา303แต่เราเลขอนาคตเราไม่เอาละ เราเอาอะไรนะ เราเอาแค่เฉพาะรหัสชีวิตของเราอ่ะ อย่างเช่น ของคุณไวๆรหัสเลข8ก็8มาตั้งเหมือนกันเลข7ปีลบก็เลข7เข้าใจไหม สมมติว่าของคุณธนพรเลข4ก็เลข4มาไว้ตรงกลางแล้วก็ลบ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 ไป เลขอะไรนะ ทางนู้นก็บวกขึ้นไปแล้วก็11มาลบ โอเคนะเขียนของตัวเองเสร็จได้ยัง ใช่ใช่อันนี้เป็นความคิดอันนี้เป็นด้านคิดความคิด ใช่ปีบวก นี่เป็นปีลบการกระทำ การกระทำ โอเคเรามาคุยความคิดของคุณอะไรนะชื่ออะไรจำไม่ได้เนี่ย นะคุณจุนะคุณจุความคิดของคุณจุกันใครตกเลข8ลองยกมือขึ้น เราฟังไปด้วยกันเลข8 4 4 8 3 5 8 2 6 8หรือว่าบางทีเนี่ยนกเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาแค่เฉพาะบินตรงรหัสชีวิตนะบางทีรหัสช่วงกลางนี่ก็ได้ช่วงบั้นปลายก็ได้เหมือนกันแล้วแต่เราจะเอานี่ไง โอเค คำว่าระหว่างอายุเนี่ยประมาณ1ถึง40ไปเนี่ยเราต้องฝึกบินอันนี้ ฝึกอะไรนะฝึกบินฝึกเลข7เนี่ย ด้านซ้าย สมมติตอนนี้คนจู้เนี่ยโอ้โหตั้งแต่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ42ละจบแล้วใช่ไหมเนี่ย42นี่จบแล้ว47เนี่ยเรียนอะไรหรือเปล่าเรียนเกี่ยวกับอะไร อันนี้โอ้โหคนจุ๊บนี่รับรองเรียนอะไรสารพัดเลยเรียนเนี่ยเจออะไรก็เรียนเรียนเรียนโดยเฉพาะเรียนเรื่องอะไรดู เลข6นี่เรียนเรื่องอะไร ฮะ เรื่องอะไร เรื่องดูแลสุขภาพตอนนี้กำลังเรียนอยู่วสส ลงสมัครเรียนวสสรุ่นที่ 21 เป็นศิษย์สำนักเดียวกันเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันเป็นศิษย์รุ่นเดียวกันด้วยนะรุ่นเดียวอาตมาด้วย
ของตัวเอง
รุ่นแจ็คด้วย
มีสองอัน
รุ่นคุณเนด้วย
ลบกับบวก
ศิษย์วสสต่อไปเนี่ยเป็น
บวกเป็นสองเป็นสองแบบนี้
สำนักเดียวกันกับสำนักนะถนอมสุขภาพนะ
เหมือนกัน แล้ว
ส่วนมากนี่เพราะว่า
ตัว ลบล่ะคะ
อาตมามาเมืองไทยเนี่ยนะจุดแรกที่จะมาเปิดคอร์สสอน
ลบเหมือนกันเก้าก็เอาเก้ามาตั้ง ลบ เก้านกสองตัว
อะไรนะจัดกระดูกที่วสสพิษณุโลก
นกสองตัว อันนี้ ก็บวกหนึ่ง
ปีคศ
บวกหนึ่งก็เป็นสามเป็น
2000 น่าจะเป็น
ถูกไหมคะอันนี้ลบหนึ่งก็เป็นหนึ่งเป็นเก้า
2006 ช่วงเดือน ประมาณเนี้ยเดือนมิถุนาแล้วปลายปีน่าจะปลายปีใช่ไหมปลายปีประมาณเดือน11อะไรเนี่ย
อันนี้ปรากฏเอง ก็เหลือเก้า อันนี้ก็เหมือนกัน
หลังจากนั้นกลุ่มมันนี่แหละ
ลบเก้าลบหนึ่ง
เป็นตัวริเริ่มเพราะอะไรจะมาสอนรหัสไป2 วัน
เป็นสี่
เขาเลยติดใจในรุ่น
ใช่ไหมคะเป็นสี่สี่
4 เลย อพยพมา
มันไม่มีศูนย์น่ะ
ตำหนักอาตมาเนี่ยแล้วก็เป็นเกิดมีคอร์สต่อๆมาจนถึงทุกวันนี้
หนึ่งหนึ่ง สอง อันนี้เก้าลบหนึ่งเป็นแปดเป็น
อาตมาเลยก็ไม่ค่อยลืม
อันนี้ 11ลบเก้าเหลือ
อะไรนะวสสเท่าไหร่เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นอาตมาที่เป็น
สองเหมือนกัน ถูกปะ เฮ้ยไม่ใช่
เวทีครั้งใหญ่เลยเวทีแรกเลย
เก้าเหลือหก
โอเคไหม
เหลือสองเหลือสองละ
7 กับ6นี่แสดงว่าระหว่าง41ถึง40เนี่ยตอนนี้เข้า 42 แล้วโอเค
เก้าเหลือ อันนี้เรื่องจริง
เป็นไงบ้างเราถามคุณจุ๊บนี่เรียนจบหรือยังเนี่ย
อันนี้เป็นบวกใช่ไหม
ใกล้เลยมาตอนนี้สอบเลยเป็นเดือนที่แล้วไปสอบเลยสอบติดไหม
อันนี้เป็น
ผ่านแล้วใช่ไหมเห็นไหม
ความคิดใช่ไหม
สอบผ่านแล้วเรียนรู้แล้วเกี่ยวกับดูแลสุขภาพเภสัช
ใช่ไหม
สอบตอนนี้สอบได้เภสัชแล้วใช่ไหม
ถูกละ ถูกละเดี๋ยวรออาจารย์ว่า
ฮะ
เราเหมือนกัน
เพราะพดุงครรภ์ใช่ไม่ได้เภสัชแต่พดุงครรภ์ใช่ไหมอีกปีหน้านี่เดี๋ยวทั้งเวชทั้งอะไรเสร็จหมดเลย
เราเหมือนกันในเรื่องบวก
คือว่าเขาต้องเรียนรู้ให้หมดเลย7นี่มันต้องรอบรู้ใช่ไหม
ในความคิด ในความคิดเราเหมือนกันแต่
ของไทยมีกี่ใบนะ
ในวิญญาณเราไม่เหมือนกัน
เภสัชนวดเวชแล้วก็อะไรอย่าง
มันจะออกมาเป็นตัวเลขอย่างนี้
พดุงครรภ์ต้องเอาได้ให้ครบเลย
ไหมอันนี้ของเรา
ถ้าได้ไม่ครบนี่แสดงว่าปีข้างเนี้ยยังสอบไม่ผ่านปีกหักอยู่สมมติได้แค่วิชาเนี่ยปีกมันยังไม่ได้ มันเราจะเห็นห่านเวลาปีกมันต้อง มันต้อง2ปีกมันถึงจะบินขึ้นแต่ห่านตัวมันหนักมันเลยบินไม่ขึ้นนะอันนี้ปีกนี่แสดงว่าเรามาถามคุณจุ๊บเนี่ยตอนนี้ปีกข้างนี้รู้สึกบินได้ยัง ติดแล้วนะปีกติดแล้วนะเริ่มได้1ใบแล้วเดี๋ยวจะไปทำคลินิกอะไรนะ อะไรพดุงครรภ์ก่อน มีชื่อนำหน้าแล้วพออะไรนะ พอทอไม่ใช่พอทอพอทอผอใช่ไหม พอทอผอแล้วโอ้โหเป็นแพทย์พดุงครรภ์แล้ว เนี่ยไหมเนี่ยครั้งนี้โอเคตอนนี้เขาว่าเขาทำได้แล้วเขาสอบได้แล้วปีนี้เรามาดูว่าหลัง41ไป เนี่ยไปเลยเราว่า99หรือว่าที่ไหนเนี่ยมันต้องฝึกอะไรเนี่ย เลข9ฝึกอะไร ฝึกอะไรเลข9ฝึกอะไร หยุดหรือยังตอนนี้หยุดตรงนี้แหละตอนนี้ได้ใบแล้วได้ใบเพสมมติว่าได้ตอนนี้ได้ใบอะไรนะใบพดุงครรภ์ละโอ้ยไม่เรียนแล้วกูได้ใบพดุงครรภ์แล้วกูไม่สอบไม่อะไรละพอละได้ไหม ได้หรือเปล่า ฮะ ไม่ได้เพราะว่า7เนี่ยเรียนเลข7เลข6เนี่ยมันต้องมีความรู้เยอะเราจะถึงจะเป็นรักษาคนได้ ต่อไปเรียนนวดทะเลศักดิ์นวด ราชสำนักต้องมานวดถนอมด้วยต้องมานวดตอกเส้นด้วยต้องมานวดอาจารย์นวดนั่นนี่เยอะโอ้โหเลข7นี่ต้องเรียนเยอะนะแล้วก็เนี่ยหมายเลข9เนี่ย ไม่สามารถที่จะหยุดอยู่กับที่ด้วยนะมันก็ต้องพัฒนาพัฒนาเพราะว่าดูเราสังเกตอันนี้40ใช่ไหมตอนนี้เขา42ละ เขาก็ต้องเรียนต่อนะต้องเรียนต่อก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อยกระดับตัวเองให้ขึ้นสูงอีก สังเกตไหมใครที่มีเลข8เนี่ยไหมถึงเราไปเรียนรู้เราเป็นแพทย์เป็นหมอเราไปเรียนหลายอาจารย์นะเสร็จแล้วเราก็ต้องมา อัปเดตเราต่อใช่ไหมต้องพัฒนาเราต่อไม่หยุด เราได้1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ สุดท้ายพอเราได้4ใบครบปุ๊บ เราดูที่ว่าอนาคตขยับไปอีกปี อีกสัก 3-4 ปีต่อไปไม่แน่คุณจุ๊บเนี่ยเป็นอาจารย์สอนนวดนะ พอเรามีครบทุกใบแล้ว มีอาจารย์ติวสอบแล้วว่าเลข1เนี่ยเราต้องเป็นผู้นำคนเป็นผู้สอนคนต่อไปเหมือนกันบางทีอ่ะเราจะเป็นผู้เป็นแค่แต่พยาบาลเป็นลูกน้องเป็นลูกน้องตลอดไปไม่ได้เราต้องพัฒนาตัวเราเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าคนด้วย เป็นผู้นำคนเป็นหัวหน้าคนเนี่ยเป็นผู้เริ่มเนี่ยเป็นเปิดคลินิกเปิดเป็นผู้สร้างอะไรนะ เลข1เนี่ยก็คือว่าต้องเป็นตัวของตัวเองด้วยเป็นอะไรนะเป็นตัวของตัวเองเลยต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองด้วย ต้องพื้นต้องอันนี้ตัวเองเรามาดูว่าตอนนี้ถึงไหนละของคุณจุ๊บนี่เป็นตัวของตัวเองยัง กำลังฝึกอยู่เนี่ยไหมแต่เลข1นี่แสดงยังอ่อนอยู่ แต่เลข9กำลังพัฒนาต่อไปเนี่ยเราต้องรู้ว่าอ๋อปีกเรากำลัง ปลายปีกเรายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่เราต้องฝึก จากเราฝึกเป็นนกกระจอกนกพิราบเราต้องฝึกเป็นนกอินทรีละ ไม่เอานกกระจอกเหมือนเดิมเป็นนกพิราบรอแต่เอาอาหารมาหว่านแล้วก็เราก็กินชิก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  เหมือนกับเป็ดเนี่ยไหมห่านเนี่ยไหม นั่นแหละมันรอแต่อาหารเราไปป้อนไม่มีอาหารปุ๊บมันก็ต้องไปหากินเอง นกอินทรีนี่ไม่สนใจมันไม่รออาหารคนมาให้มันต้องฝึกด้วยยืนพูดง่ายเลข1เนี่ยหลัง41ไปเนี่ยมันต้องฝึกยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเราจะไปแบมือขอพ่อแม่จะไปแบมือขอสามีจะไปแบมือขอคนนั้นคนนั้นได้ไหมไม่ได้ละเราต้องพยายามยืนด้วยลำแข้งของเรา อันนี้เข้าใจไหม เข้าใจใช่ไหมโอเคใครที่มีเลข8ถามหน่อย ไปถึงไหนละของคุณอะไรนะคุณไวๆ ผ่านได้ยังสองนี้ก็กำลังเรียนอยู่ ไอ้สัตว์เรา40เท่าไหร่ละอ้าวไล่เลี่ยกันนี่41 42แล้วใช่ไหมไล่เลี่ยกันเนี่ยก็กำลังเรียนกำลังเนี่ยได้มากี่ใบแล้ว
ผมรุ่นน้องอาจารย์ครับ
รุ่นน้องนะนี่รุ่น22อ่ะโอ้ อาตมาไปเรียนรุ่นที่ถัดไปรุ่น21นะตอนนี้ลูกศิษย์ไปเรียนไป 4-5 คนนะคุณกิตคุณอะไรนะโอ้โหไปเรียนตามไปเลยนะต่อไปแต่อะไรนะกสศนี่มีแต่ลูกศิษย์เราทั้งนั้นเลย <laughs> อาจารย์ก็เป็นลูกศิษย์เราอาตมาก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์อีกนะวันนั้นมีอาจารย์ไสงามมาสอนเอ๊ะ อาจารย์จำได้ไหมเราก็นึกว่าเป็นแม่บ้านมาทำความสะอาดแต่งตัวเหมือนแม่บ้านแล้วก็คุ้นๆน่ะนะที่ไหนล่ะอาจารย์เดือนมีนาหนูไปเรียนกับอาจารย์เพราะคนมัน150มันมาจำไม่ได้โอ้ตายเลยอาจารย์เราเอง <laughs> ที่เรา มาอยู่ตรงนี้เราเป็นลูกเราเป็นอาจารย์พอเรากลับไปที่กสศอ้าวเราเป็นลูกศิษย์อาจารย์อีกเราสลับกันไม่รู้ใครเป็นอาจารย์ใครเนี่ย <laughs> อันนี้นะเนี่ย76เนี่ยก็คือว่าต้องเรียนนะใครถ้ายังไม่ถึง40ต้องเรียนและตอนนี้ คุณไวๆนี่เป็นไงพัฒนายัง กำลังพัฒนาอยู่ไหมยังไม่หยุดใช่ไหมต้องเรียนต่ออะไรนะเห็นไหมแล้วในความฝันนะอาจจะเป็นครูด้วยเพราะอะไรเราเห็นไหม ที่ว่า19อะไรเนี่ย18 19เห็นไหมเลข1เห็นไหม เลข1มันก็มาไหมตัวเนี่ยที่มาเป็น19101เห็นไหม เนี่ยมันต้องเป็นผู้นำเป็นครูไม่แน่นะในอนาคตข้างหน้าเนี่ยใครนะคนไวๆอาจจะเป็นครูคนครูของคนก็ได้เป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยอะไรก็ได้แต่คือว่าเราต้องฝึกฝนเราต้องพัฒนาอยู่กับที่สังเกตเราเป็นมาดูครูบาอาจารย์เนี่ยที่ท่านไม่หยุดเนี่ยท่านเรียนเรียนเรียนมีที่ไหนก็เรียนเพราะว่ามันต้องเก่งกว่าลูกศิษย์ บางทีลูกศิษย์จะเก่งกว่าไม่ได้อาจารย์ก็ต้องเรียนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรทำนองนี้เหมือนกันอาตมาเรียนชีวิตเนี่ยหยุดมาประมาณตั้งแต่ปีคศ2009อาตมาก็ไม่เคยได้ไปเรียนตัวเลขแต่พอสอนโปรตุ้ยไปปุ๊บโอ้โหโปรตุ้ยไปเดี๋ยวไปเจอตัวเลขศาสตร์ตัวนั้นไปเจอตัวเลขศาสตร์นั้นไปเรื่อยโอ้มันก็เลยเอามีหลายตัวมาอีกมีตัวเลขหลายๆตัวเพิ่มมาอีก โอเคต่อไปเรามาดู เลข8นะจะนกมันจะบินสูงขึ้นสูงต้องดูตรงไหน ตรงหางมันเนี่ย ตรงหางนี่คือเลขอะไร เลข3ใครที่มีเลข8เนี่ย เลข3เนี่ยคืออะไร พูดระยะแรกคือพูดไม่เป็น ระยะที่2อะไรนะศึกษาเรียนรู้เยอะมาก และระยะที่3นี่อะไรนะเอามาประยุกต์มาดัดแปลงตัวเองเป็นของตัวเอง แล้วก็เอามาไม่ว่าเอามาถ่ายทอดมาสอนมาแบ่งปัน เรามาถามคุณจุ๊บที่ตอนนี้คุณจุ๊บถึงไหนแล้วถึงระยะไหนแล้ว พูดได้ยังสอนได้ยัง เริ่มเลยใช่ไหมเริ่มจุ๊บจุ๊บจุ๊บเริ่มร้องอัพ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 เริ่มพูดเลยไหมเนี่ยไหมเลข3เนี่ยเลข8เนี่ยถ้าจะมีสตังค์นี่ก็ต้องอะไรนะ ต้องพูด ถ้าพูดปุ๊บเนี่ยได้สตังค์เลยเลข3 ว่าภาษาเป็นทรัพย์อีกอันหนึ่งเลข3เนี่ยคือว่าต้องแบ่งปันต้องให้ก่อนต้องพูดก่อนต้องอะไรเนี่ยต้องเอาวิชาที่เราเรียนหลากหลายมาเนี่ยเราต้องมาประยุกต์เราทำยาดมยาหม่องยาโน่นเรามาปุ๊บเราต้องทำเป็นสูตรของเรา
วาจาเป็นทรัพย์
เอาหน้าของเราใส่ก็ได้โลโก้ใส่ก็ได้เป็นเหมือนกับยาดมมาเนี่ยเห็นไหมของแม่เลยนะก็ไหนเนี่ยเห็นไหม เขามีแบรนด์ของเขาปุ๊บทีแรกใครก็ไม่รู้จักพอดมไปยาเหลียงยาเหลียงโอ้โห ของคุณแม่ยาเหลียงเนี่ยโอ้มันดีพอมีดีมีแบรนด์ปุ๊บเอาคนก็โทรสั่งจองมาเราก็มีแบรนด์ของเราละเนี่ยหรือว่าเราต้อง <coughs> อีกอันหนึ่ง งานนะงานอะไรที่แบบว่าหาเงินได้ง่ายที่สุดไม่ต้องเสียเหงื่อเสียแรง งานเลย น้ำลาย การพูดเนี่ยไหมออนไลน์ก็พูดเนี่ยไหมคืออันนี้เอานี่มาขายอะไรพูดเนี่ยงานน้ำลายเราดูโนตอุดมเห็นไหมพูดเวที1 3 4 ชั่วโมงได้กี่อะไร7 ล้าน10 ล้าน ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนกันเนี่ยไหมแต่ถ้าเป็นแบบว่าบัวขาวกับแสงชัยนี่ก็โอ้โหกว่าจะฝึกมาได้ต่อยกันนี่ได้20 ล้านนี่มันก็ สมบสมบอมนะโดนเตะโดนตีแต่อวัยวะข้างในนี่สะเทือนไปหมดแล้วนะ ถ้าเอาชีวิตเขาแลกให้แต่รหัสชีวิตหรือว่าอะไรเนี่ยเกี่ยวกับการพูดน้ำลายเราดูโนตอุดมหรือนักพูดนักบรรยายนักเทศน์อะไรไหนปุ๊บเนี่ยไม่ต้อง อะไรเลยแค่เสียน้ำลายดื่มจิบน้ำไปแป๊บเดียวก็โอเคละเห็นไหม เลข3เนี่ยต้องพูดเยอะๆเนี่ยความคิดเรามีอย่างนี้ไหมเราอยากจะพูดเราอยากจะสอนแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเนี่ยแต่เราต้องมีความรู้ไงถ้าเราไม่มีความรู้เราไม่พัฒนาตัวเองเราไม่เป็นตัวเองเราไม่มีเป็นจุดยืนของตัวเองปุ๊บเราจะเอาอะไรมาพูด เหมือนกันอาตมาก็มีเลข8แม่อาตมามี268เท่านี้เห็นไหมตอนนี้อาตมามีละโอ้โหองค์ความรู้1 ถึง 6มีเยอะมากมากกว่า6อีกมากกว่าด้านการรักษาอีกโอ้อาตมาก็ยังพัฒนาอีกอาตมาไปแต่ละที่ที่เอ๊ะอาตมาก็ได้เรียนสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะเสร็จแล้ว เนี่ยอาตมาก็เริ่มเป็นตัวของตัวเองละตอนนี้ถ้าอาตมาอยากได้ตังค์อาตมาก็พูดก็สอนไปเลยเดี๋ยวตังค์มันมาเองทำนองนี้โอเคอันนี้ด้านความคิด เข้าใจไหมเข้าใจไหม ต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวมีหลายเลขเดี๋ยวไม่จบต่อไปเรามาดูขั้นการกระทำ เอาอันนี้ลืมไปหางไม่มีหางไม่มีเดี๋ยว11 ลบ 3เหลือเท่าไหร่8 11 ลบ 3เหลือ8 โอเค3
224มาจากไหน
2 2 4เป้าหมาย นิพพาน
เราก็รู้ตรงนั้นอยู่แล้ว
ทุกคนเนี่ยแม้นี่11ใช่ไหมนี่22นี่ก็เป้าหมายนกทุกตัวก็เป้าหมายเหมือนกัน เป้าหมาย นิพพานหรือถ้าเราเป็นเราคุยเรื่องธรรมะก็เป้าหมายของเราคือนิพพานถ้าเราทำธุรกิจเป้าหมายก็ว่าเป็นเศรษฐีเงินล้านเป็นเท่ากงเท่าแก่ก็คือว่าแต่คือเราเป้าหมายมันก็คือว่าเนี่ยอะไรนะ ความสำเร็จสมมติว่าเราถึงเรามีเงินมีทองมีอะไรปุ๊บมันไม่มีความสุขแต่สุดท้ายก็ต้องการหลุดพ้นหรือว่าต้องการนิพพานหรือว่าอะไรต้องการความสงบหรือว่าอะไรนะทุกตัวนกทุกตัวจะอันนี้ โอเคต่อไปเรามาดู ดูเลข3นะเลข3เพราะว่าแต่ละตัวนี่มันก็จะไม่เหมือนกันนะ เลข3โอเคอันนี้การกระทำละเรามาดูใครที่เลข8ถ้าใครมีเลข3บ้าง303 39123เนี่ยฟังทางนี้เลยนะเห็นไหมเลข3เนี่ยใครที่มีเลข33เนี่ยโอเค การกระทำเราทำไงแต่ถ้าอันนี้เป็นสมมติอันนี้มันอยู่ด้านขวาด้านการกระทำแล้วก็เลข8อันนี้เป็นการกระทำเราต้องทำเลยลงมือทำเลยลงมือเรียนลงมือนี่เลยลงมือเรียนศึกษาเรียนรู้ถ้าเป็นอันนี้แค่คิดเฉยๆแต่บางทีอาจจะไม่ทำแต่ถ้าเป็นการกระทำเนี่ยมันต้อง ลงมือละ just do it ละ action ละนะ3 3 1ถึง40เห็นไหม ต้องอะไรนะ ร่วมมือกับคนอื่นจับมือกับคนอื่นหรือต้องรู้จักแยกแยะ เหมือนกันอาตมาเรียนมาเยอะเลยตอนนี้อาตมาเริ่มมาแยกแยะละศาสตร์จับกระดูกศาสตร์รหัสชีวิตศาสตร์อะไรนะหูศาสตร์ตาศาสตร์เนี่ยแล้วอันไหนมันสำคัญกว่ากัน โอ้อันนี้มันไม่สำคัญแล้วก็ไว้ก่อนอันนี้ไม่สำคัญเราไว้ก่อนอันไหนมันสำคัญอันไหนมันใช้งานได้อันไหนที่จะเอามาทำเป็นเงินเป็นทองได้หรือว่าเราต้องไปขยายความไปแยกแยะให้ชัดเจน พอแยกแยะชัดเจนแล้วปุ๊บเราเอามาเอาเป็นหนึ่งเดียว อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรที่ไม่วางใครพูดพารินะคุณนอนพูดอะไรเชี่ยวชาญจะเกิดผลอะไรนะ อะไรนะ มีความรู้อะไรนะ
มี
มี
ความรู้ผู้เชี่ยวชาญ
ไม่ใช่ไอ้ที่ชำนาญอะ เชี่ยวชาญอะ
เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล
เชี่ยวชาญจะเกิดผลจำโอ้โหเก่งจริงๆนะจำได้แค่ถอดท่อนบานอันนี้นะที่สุนทรพูดว่านะมีความรู้แบบว่าเยอะแยะมากแต่ไม่ชำนาญสักอย่างสุดท้ายเป็นไงบ้าง มันก็ไม่ได้เกิดผลอะไรแต่ถ้าเรามีชำนาญอะไรสักอย่างปุ๊บเนี่ย มีชำนาญอะไรสักอย่างปุ๊บมันถึงจะเอามาใช้งานได้มาเป็นเงินเป็นทองได้
อ๋อจำได้ครับ
จำได้เลยนะ
อันความรู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียวขอให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล
ใช่อันความรู้
รู้กระจ่างแต่อย่างเดียว
กระจ่างแต่อย่างเดียวแต่ขอให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลใช่โอ้โหแสดงยังมีนักปราชญ์อยู่นี่คนหนึ่งนะเนี่ย <laughs> นักปราชญ์ออกมาแล้วนะเห็นไหมเหมือนกันเลข3เนี่ย ดูที่3เนี่ยมาได้ยังเลข3มายังไม่มาเอามาแล้วนนนั่งเลยเฮ้ยย้ายที่นั่งบ่อยจังเลย <laughs> สงสัยเปลี่ยนฮะ มาสายไม่มีที่นั่งโดนอย่างนะนะเลข3หลายๆคนเนี่ยคุณจุ๊บก็ดีคุณอะไรนะอะไรเนี่ยคุณชัยก็ดีไม่ใช่คุณชัยใครนะที่3นะคุณชัยป่ะคุณชัยก็มีโอ้คุณชัยนี่ก็ไม่ธรรมดานะรู้หมดอะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวบนฟ้ามีนกมีอะไรรู้หมดคุยได้หมดแต่อะไรนะเป็นเป็ดชำนาญไม่ชำนาญเนี่ยเรารู้เลยว่าตอนตัวเราไม่ชำนาญแต่เราต้องฝึกฝีมือฝึกเลยให้มันชำนาญทุกอย่างหนึ่ง โอเคแต่มาถามแล้วโอเคตอนนี้ คุณจุ๊บชำนาญอะไร แบบเก่งที่สุดในของเรานี่คืออะไรตอนเนี้ย ยังหาไม่เจอ แสดงว่า ระหว่าง1 ถึง 40เรายังไม่รู้ว่าเราทำงานอะไรเรามีพรสวรรค์เราอยากจะทำอะไรยังไม่ทราบเลย เห็นไหมพอยังไม่ทราบเลยเราก็ยังไม่เป็นตัวของตัวเราไง แล้วคุณหมวยอ่ะมีทราบยังว่าเราชำนาญแล้วเราชอบอะไรก็ยังไม่ทราบละไม่ทราบ แต่มาเรียนรหัสนี่เริ่มเลยยังเริ่มเข้าใจยัง เริ่มรู้เลยนะเริ่มพอคร่าวๆแล้วใช่ไหมเราควรจะทำอะไรแล้วคุณนะเนี่ยคุณนี่ ว่าคุณนาใช่ไหมคุณนารู้หรือยังว่าเราชอบอะไรตอนนี้ เราเอา3 in 1นะเราเริ่มจะมาโฟกัสอะไรสักอย่างหรือยัง เก่งอะไรมากเรามีความชำนาญเชี่ยวชาญด้านไหนอ่ะ ด้านช่างภาพหรือว่าด้านเขียนหนังสือด้านไหน ยังไม่รู้เลย เนี่ยเลข3เนี่ยพอมาเจอเนี่ยอาตมาเองก็เหมือนกันอาตมาก็เป็นเลข3เหมือนกันเห็นไหมอาตมา36 ปีอาตมาไม่รู้จะไปเรียนไหนเนี่ยอาตมาไปเรียนนั่นหลวงพ่อก็ไม่ใช่ไปเรียนนั่นก็ไม่ใช่เรียนนี่ มันเยอะไม่รู้จะเอาไปไหนอ๋อตอนหลังมาเจอรหัสชีวิตเนี่ยโอ้เรามีเลข3มาตั้งเยอะแยะแล้วเนี่ยเราต้องพูดให้เก่งๆเราต้องฝึกพูดอะไรเนี่ยอะไรแบ่งปันให้คนอื่นอะไรเนี่ยอ๋อตอนนั้นมาปุ๊บเลยก็พยายามรวมมาย่อมาเหลือวิชาเดียว2วิชาเราจะมาเน้นโฟกัสที่จักรกระดูกบางทีมาสอนเมื่อก่อนเนี่ยจะมาสอน11วันสอน9วันสอน7วัน ตอนหลังเนี่ยย่อมาเลย3วันพอละ สอนแค่จักรกระดูกแล้วไม่สอนอย่างอื่นละ พอไม่สอนอย่างอื่นปุ๊บเอ้ยพอดีมาเมืองไทยปุ๊บมาสอนไปอ๋อเขาเห็นโอ้อาจารย์ถนอมสอนจักรกระดูกไปอินโดนีเซียโอ้อาจารย์ไปต่างประเทศโอ้สอนจักรกระดูกอาตมาเลยเป็นตาจักรกระดูกเลย ต่อไปอาตมาเลยก็เอาแค่รหัสชีวิตพอละให้คนเขียนอาจารย์ถนอมรหัสชีวิตพอละไม่ต้องเอาจักรกระดูกแล้วเหนื่อย โอเคต่อไปอันนี้สมมุติว่า1 ถึง 40เราฝึกได้แล้วเรามีความชำนาญเชี่ยวชาญด้านไหนด้านหนึ่งละเราเป็นตัวของตัวเองละเสร็จแล้วเมื่อเราเป็นตัวของตัวเองได้ปุ๊บเราร่วมมือกับคนอื่นได้แล้วปุ๊บเอาหลังจาก41ไป ถึง99ก็แล้วกันนะอันนี้ยาวหน่อย อันเลข4เลข4คืออะไร
หาทีมสร้างทีมสร้าง
ฮะ สร้างทีมเก่งแล้วเริ่มมีเริ่มสร้างทีมอาตมาเริ่มรู้สึกจะมั่นคงเนี่ย อาตมามีอะไรนะตำหนักอาตมานี่1ละ2เสร็จแล้วมีตำหนักแล้วอาตมาเริ่มมีทีมอาตมาเริ่มมีอะไรนะภาระอะไรเนี่ยไหม เป็นประธานมูลนิธิเริ่มมีต้องรับภาระต้องดูแลเด็กต้องดูแล หลายๆโรงเรียนอะไรเนี่ยเราต้องมีช่วยเรามีทีมงานเราอะไรปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเราเริ่มรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วเรามีสถานโรงเรียนเรามีสถาบันเรามีมูลนิธิมันก็มีเริ่มแต่ถ้าสมมติว่าคุณจุ๊บเนี่ยตอนนี้มีคลินิกตัวเองแล้วมีทีมงานตัวเองแล้วมีโรงยาตัวเองแล้วมีอะไรตัวเองแล้วปุ๊บรู้สึกว่าเราเริ่มมีความมั่นคงแล้วแต่ว่า โรงผลิตยาก็ไม่มีคลินิกก็ไม่มี อะไรนะไม่มีบ้านก็ยังเช่าเขาอยู่หรือว่าอะไรไม่ได้41ไปเนี่ยมันต้องมีบ้านต้องซื้อบ้านต้องมีที่ดินต้องมีอะไรต้องมีสวนปลูกสมุนไพรต้องมีอะไรเป็นของตัวเองต้องมีกลุ่มมีชมรมมีสมาคมมีมูลนิธิมีอะไรเป็นของตัวเอง มีไหมใครที่เลข3แล้วตอนนี้มีพวกนี้แล้วยกมือขึ้น อันนั้นมีแล้วคุณชัยมีแล้วอันนี้ก็มีแล้วนะมีร้านใช่ไหม ร้านยาร้านอะไร ที่ปลูกสมุนไพรใช่ไหมแล้วคุณตุ๊กตา
มี product ของตัวเอง
มีเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหมเห็นไหมเลข4เนี่ยมันต้องสร้างทีมให้มั่นคงถ้าเรามีทีมปุ๊บเป็นไงบ้างเรามาดูต่อไปเราก็ต้องออกไปละเลข5เรามีทีมเราต้องออกไปว่าเฮ้ยฉันมามีเปิดคอร์สอันนี้นะฉันปลูกฉันมีสวนนี่เราต้องไปหาการตลาด เราต้องไปดูการตลาดคือว่าภาษาเลข5เนี่ยต้องรู้จักอะไรทุยเซลตัวเองหรือว่าอะไรนะต้องรู้จักแนะนำตัวเองให้คนรู้ ออกสื่อออกออนไลน์ออกอะไรก็ได้แบบให้คนรู้ว่าโอ้เราทำมันนี้นะเราเป็นหมอนี่นะเดี๋ยวนี้มันการสื่อสารมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆจากเมื่อก่อนเนี่ยโฆษณาทางเฟซเดี๋ยวนี้ทางเฟซเนี่ยไม่มีใครดูแล้วเพราะบางครั้งมันปิดกั้นแล้วก็มาทำ TikTok บ้างแล้วก็ Instagram บ้างอันนั้นบ้างนี่มันต้องพัฒนาไปตามยุคตามสมัยมันต้องตามทันสังคมไม่งั้นเราก็ต้องเดินทางไปศึกษาที่อื่นด้วยเนี่ยแค่เนี่ยแล้วเราต้องแบบว่าไม่ใช่ว่าจะเฝ้าแต่สำนักเราอะไรเราเหมือนกันอาตมาเนี่ยไหม